ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยเราเห็นประชาชนมักจะออกจากบ้านกันค่อนข้างมาก อาจจะเพราะว่าเป็นอากาศที่เหมาะแก่การที่จะไปเดินเล่นข้างนอก แต่แน่นอนว่ากรมการแพทย์และก็กระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำมาตลอดว่ามีสิ่งที่ต้องระวังด้วยก็คือโรคที่อาจจะมาพร้อมฤดูหนาว สิ่งนี้ถ้าพอจะสรุปเนี่ยพอจะมีในแง่ไหนบ้างครับคุณหมอ
ครับถ้าหลักๆเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือโรคระบบทางเดินหายใจ
ครับ
นะครับก็ตรงไปตรงมาแล้วครับหน้าหนาวนี่ ส่วนหนึ่งเนี่ยไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะมีมาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนที่เมื่อกี้คุณธีวัฒน์บอกคนก็อาจจะออกไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปรับ เชื้อโรคต่างๆได้อาจจะโชคดีนิดนึงตอนนี้ที่เรายังเฝ้าระวังโควิดกันอยู่ว่าถ้าเราใส่หน้ากากเนี่ยก็จะป้องกันใช่ครับอย่างไรก็ตามก็ยังอยากขออนุญาตเตือนโดยเฉพาะในกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยที่ถ้าป่วยแล้วจะรุนแรงเนี่ยนะครับก็คือเด็กเล็ก
ใส่หน้ากากกันอยู่ ครับ ครับผม
ผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนะครับอันนี้ก็อาจจะถ้าเป็นเนี่ยจะรุนแรง นะครับผมยกตัวอย่างเช่นไข้หวัดเนี่ยหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าผมหรือคุณธีวัฒน์ป่วยเนี่ย
ครับ
เราอาจจะหายเองได้ภายใน 5-7 วัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็จะมักจะมีภูมิต้านทานที่ดีอยู่ถ้าคนอายุไม่มากนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีโรค NCD โรคไม่ติดต่อ นะครับภูมิต้านทานมักจะไม่ค่อยดีเวลาเป็นเนี่ยบางทีไอก็ไอไม่ออกเสมหะไม่ออกนะครับที่เราบอกว่าที่ภาษาทั่วไปชาวบ้านชอบใช้คำว่าหวัดลงปอด
ครับ
นะครับก็อาจจะมี
วันอ่าฮะ
เชื้อโรคลงไปที่ปอดเนี่ยก็อาจจะเป็นปอดบวม ในผู้สูงอายุเนี่ยไอไม่ค่อยออกก็อาจจะเป็นปอดบวม
ครับ
นะครับปอดบวมก็จากหลายสาเหตุ นะครับโดยเฉพาะถ้ามีโรคเดิมอยู่ผมยกตัวอย่างเช่นเดิมอาจจะเป็น โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับหรือว่าอาจจะเป็นความดันอยู่เนี่ยโอกาสที่จะรุนแรงก็จะเป็นมากขึ้น